สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ รีวิวที่จริงใจเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับสู่หนึ่งรีวิวไว้เฮ้ยกับ การทดสอบ Indiana Jones and the Great Circle นะครับ การ์ดจอ Gigabyte Gaming OC RTX 5080 เล่นไหวแค่ไหนเนี่ยมา เลยมาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บ อุ้ยผมสีภาพดีนะ ตอนนี้เราเป็น พ่อหนุ่มผจญภัยสำรวจโลกละ มาดูกันเฟรมเป็นไง ตั้งอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ฟังก์ชันเกมนี้ล่าสุดน่าจะรองรับแล้วหรือเปล่าไม่รู้ มาดูกันครับการตั้งค่าเยอะเอาเรื่องนะเกมนี้ ตอนนี้เราตั้งเป็น custom โอ้ยยังไม่สุดว่ะ เดี๋ยวลองวิ่งวิ่งไปก่อนขอเช็คก่อน อันนี้น่าจะเป็นเซตค่าเก่าที่ผมเล่นไว้อุ้ยทำไมเกมนี้กินไฟเยอะผิดปกติ driver ใหม่ใช่ไหมที่อัปเดตมา ลืมบอกไปนะครับผมใช้สเปค 5900X นะครับ Ryzen 9 เทพเก่าในปีเก่า RAM 32 กิก bus 3533 เมกะเฮิรตซ์ DDR4 อยู่เลยนะ ตัวเนี้ย การ์ดจอใหม่สุดเพิ่งออกนะครับอุ้ยกินไฟ300กว่าเป็นเกมแรกที่ผมเห็นว่ามันกินไฟ300กว่าเป็นเกมแรกเลยพูดตรงๆเท่าที่รีวิวมาอยู่เนี่ย ข้างบนนะครับ MSI Afterburner ชัดเจน CPU 71 องศาเป็น เขาเรียกว่า Heatsink ลมเอง ทำงานน้อยนะครับไปเป็นภาระที่การ์ดจอแล้วกินไฟ 80 90 แรมใช้ไป 16 กิกเกมนี้กินแรมเยอะมาก และกินการ์ดจอไม่เบา Vulkan 80 FPS นะครับ GPU นะครับผม อุณหภูมิ 60 ต้นๆ เย็นเฉียบ การ์ดจอตัวนี้ใครซื้อไปไม่ต้องตกใจนะพัดลมไม่หมุนไฟ RGB มันก็ไม่ติด มันจะติดพร้อมกันยกเว้นสันการ์ดจอตรงนี้ ด้านข้างล่าง มันจะมีไฟติดตรงคำว่ากิกะไบต์ แค่นั้น เปิดเกมหรือว่า render อะไรมันถึงจะหมุน มันร้อนเนี่ยมันถึงจะมีไฟติดโอเคนะ การ์ดจอทำงาน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์กินไฟ 300 ต้นๆเตารีดเริ่มมาแล้ว1ตัว ลองเดินไปก่อน วิ่ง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 ไปวิ่งไปเอาวิ่งวิ่ง ปุ๊บซ่า แวกแวกฮึบ โอ้ต้องกดเองในเกมนี้เราเล่นเคลียร์ไปแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบ ทำไมรอบนี้เหมือนจะสีสันจี๊ดจ๊าดดีจัง สุดหูวิตา ว้ากลัวกลัวกรีดกรีด เจอรูปปั้น มายงมายัน ใครยังไม่ได้เล่นเกมนี้ไปเล่นกันเกมสนุกใครชอบ Tomb Raider แก้ปริศนาเกมนี้ตอบโจทย์ มี cutscene ข้ามไงวะเนี่ย ยังข้ามไม่ได้
Senor, the Hovitos
วิ่งไป
watching us.
ทำไมผมเล่นการ์ดจอตัวนี้ผมรู้สึกว่าสีมันดีกว่าเดิมวะ
Relax.
ผมสัมผัสได้ว่าสีต้นไม้มันทำไมดูเข้มข้นผิดปกติ ตอนที่เล่นเมื่อก่อนตอนที่เล่นอยู่อ่ะ มันยังไม่เข้มข้นอย่างนี้เลยนะมันแปลกๆมันอัปเดต driver ใหม่ปะเนี่ย มันมีการอัปเดต patch หรือเปล่า frame rate ตอนนี้ 60-70 ลื่นไหล ลื่นไหลมากมาย เตรียมรับ cutscene ต่อ ข้ามไม่ได้
The Hovitos are near. Poison is still fresh, 3 days. They're following us.
If they knew.
เอางี้ปรับเลยแล้วกัน วิ่งธรรมดา frame rate 60-70 เนาะ เรามาปรับสุดผมว่ามีหนักเหมือนกันนะ5080เนี่ย มีหนักเอาเรื่องอยู่ ตั้ง custom นะครับ ต้องออกเกมด้วย ตั้งเป็น supreme คือสูงสุดยอดนะครับ บนหน้าจอชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ทางขวาสุดสีขาวหมดละ นะครับ สูงสุดทั้งขวา อ่ะ รอบนี้ลองเปิดเลนะครับ ฟูเล มา อุ้ย หลุด เฮ้ย อะไรวะ ยังไงอะ ยังไงหรอ ยังไงหรอ ทำไมหลุดหรอ ทำไมถึงหลุดล่ะ เหมือน driver ตัวใหม่ไม่ค่อยดีแล้วป่ะเนี่ย เป็นตั้งแต่สไปเดอร์แมนแล้วนะ มี safe mode อะไรไม่เอา <laughs> ฉันจะเล่นแบบตั้งค่าเอง เราดึงสุด เกมหลุดนะครับ เป็นตั้งแต่สไปเดอร์แมน2แล้ว ยังไงครับ NVIDIA เพิ่งอัปเดตมายังไงครับเนี่ย ปรับสุดปุ๊บ มีตึงตึงมีหลุดหลุดนะครับเราลองเข้าอีกรอบหนึ่งนะ เราจะปรับสุดตั้งแต่หน้าเกมเข้าไป แต่เกมนี้เนี่ยเวลาปรับทีเราต้องออกมา recheck เกมใหม่ ค่ายเดียวกับ Star Wars นี่นะ Lucasfilm Game เหมือน Marvel Game Marvel Game เดี๋ยวนี้เขา Marvel ก็ทำเป็นแบบแยกนะครับ เมื่อก่อนเป็น Marvel Studio นะ อันนี้ Marvel Game แล้วนะครับ แสดงว่าเอาจริงเอาจังกับเกม Lucasfilm ก็ทำเกมเหมือนกัน เอาครับ มาครับ โอ้ย เปิดมาตึกๆ อย่างนี้ไหวปะเนี่ย อึ๊บ เหมือนเหนื่อยอะ <laughs> มันเหมือนเหนื่อยมากเลยนะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนเป็นแบบ frame generation มาเปิดก่อนเลย เปิดเขาเรียกว่าปลุก AI เข้ามาช่วยก่อนเร็วๆ AI มาช่วยก่อนเร็วๆอันนี้พลังดิบแย่แล้ว <laughs> พลังดิบแย่ พลังดิบไม่ขยับแล้ว เมาส์อยู่ไหนวะ พลังดิบแย่แล้วเฮ้ย มาช่วยก่อน พลังดิบแย่แล้ว <laughs> เพื่อนๆเห็นไปพร้อมกับผมใช่ไหมครับ2เฟรมในการขยับตรงเลเมื่อกี้ เดี๋ยวมาช่วยหน่อยโอ้โห เป็นเหมือนตอนเล่นการ์ดจอตอนที่แล้วเลยมันจะกระตุกติ๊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 กเฟรมมาทีละ2เฟรมน่าสงสารมาก ตรงไหนวะเดี๋ยวไปเปิดก่อน multi frame gen ตรงไหนวะมันจะได้ช่วย buff เฟรมกัน ใครบอกว่าแรง5080ใครบอกว่าแรงใครบอก ไม่มี ไหนแรง มันยังกระตุกอยู่เลยเนี่ย อ่ะมาครับ Ray Full RT แล้วนะครับตอนนี้ เรากำลังไปหาตัวพึ่งพาอยู่ก็คือ มีไหม ตอนนี้คือปรับสุดของ Indiana Jones and the Great Circle เลยทีเดียว เฮ้ย นี่ไง frame gen โอ้โหตัวช่วยชีวิตจะเปิดแล้วอีกนิดนึง เปิดอึ๊บ มาแล้วเปิด เฟรมมายังเฟรมมายัง ปลุก AI หน่อยดิ Resolution Scale มีอีกเหรอเนี่ยโอ้โห เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เหรออ๋อมันล็อกไว้เลย ตอนนี้เราติ๊กคำว่า DLSS Frame Generation แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนว่า มันมี Multi Frame Gen มาช่วยหรือยัง ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ย Multi Frame Gen อยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นเฟรมข้างจอ ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดปิด Performance Metric อะไรเนี่ยปิดไป ไม่เห็น Indiana Jones มีอะไรมาใหม่ ผมยังไม่เห็นว่ามีฟังก์ชันอะไรเข้ามาช่วยเลยนะ ก็มี Multi Frame Gen ธรรมดา ทั่วๆไปของ NVIDIA ที่เปิดได้ อ่ะ เลื่อนก่อน ตอนนี้ DLSS นะครับ มีแค่ 2 อันน่ะ อย่างที่เห็นกันบนจอ ผมยังไม่เห็นมีคำว่า X4 X2 ไม่เห็นโผล่มาให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองกด Native TAA DLSS DLSS Super Resolution อันนี้ปรับสุดแบบ DLAA เลยนะครับ แล้วเราเปิด Frame Gen ด้วยนะครับ เราเปิด Frame Gen ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะลองออกไปก่อน ตอนนี้เราปรับสุดแล้วครับเพื่อนๆ ปรับสุด รีวิวแบบจริงใจแน่นอน ปรับสุดแล้วคราวนี้เราจะลองปิดเกมแล้วเราจะเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่ง เกมนี้มันต้องการให้เราที่จะ ไปเคลียร์ค่าก่อน มาลองดู <laughs> จะไหวป่าวนะ ยืนตะลึง <laughs> อีเดียนาโจน ยังไงครับเนี่ย ยืนอยู่นะครับยังยืนอยู่ยังไง อะไรของเขาวะ ผมกดออกเกมนะ ยังไม่ยอมออกเลย อึ๊บ ยังไม่มา ออกอีกรอบหนึ่งครับ เป็นการรีวิว 5080 แบบจริงใจมาก Indiana Jones ยังไม่รอดนะเนี่ย ถ้าจะเอาสุดใช่เปล่า อ่ะออกเกมหนึ่งทีครับ ออกเกมหนึ่งที ให้มันได้ขยับขยาย ปลุก AI จากการหลับไหล <laughs> ยังไงดียังไงดี มันจะกลับเข้ามาทำไมเมื่อกี้กดออกแล้วไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ผมกดออกแล้วนะมันจะกลับเข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ยเรากด ได้หนึ่งเฟรม <laughs> อึ๊บ exit เกมกดแล้วปึ๊ก yes หรือ no โหก็จะออกโท มา Indiana Jones and the Great Circle อีกรอบหนึ่ง เราเข้าไปนี่คือการปรับสุดนะครับเพื่อนๆ 4K ปรับสุดแบบจริงจัง Ray Tracing สูงสุด Frame Gen เปิดทุกอย่างที่ล่าสุดนะวันที่ 3 เดือน 2 Driver ตัวล่าสุด 2568 จะได้แค่ไหนก็ตามนั้นตามสภาพเลยนะ ตามสภาพ กำลังเข้าเกมแล้วนะครับ แม่ถ้าเฟรมขนาดนี้น่าจะดีนะเป็นพันเลย ตอนนี้วอลแคนเนี่ย มารอดูกันว่าตอนเข้าไปจะเป็นอย่างไรนะ ผมลุ้นเลยนะเนี่ย ว่า frame generation เปิดขึ้นมาแหละเฟรมมันจะมาด้วยหรือเปล่า ลูคัสฟรีเกม ดูสิ เฟรมมันจะโผล่มาไหม เป็น intro ที่ข้ามไม่ได้นะครับเนี่ย มันจะต้องโชว์สปอนเซอร์ของมันก่อน มาดูกันครับเมื่อกี้เราเปิด frame gen แล้วเฟรมมาไหมหรือว่าไม่รอด ผมดูจากสภาพไม่น่ารอดถ้าเปิดสุด นี่เลย <laughs> สเปคที่ผมใช้รีวิว R9 5900X RAM 32 GB bus 3533 MHz การ์ดจอครับ Gigabyte Gaming OC 5080 ผมปรับสุดให้เห็นแล้วนะครับ เปิดลงเปิดเรททุกอย่างเฟรม 2 เฟรม ไหวไหมล่ะ อ่ะ ลองกดเข้าเกม 1 ที ตึ๊บอึ๊บเอาแล้ว เอาแล้ว อึกอึก เอาขยับหัวแล้วขยับหมวก โอ้โห เราได้ต่อวิ ละ2เฟรม โอ้โหโอ้โห เฮือเอื้ออีกนิดนึงอีกนิดนึง การ์ดจอทำงาน 100% โอ้โหหาข้อมือโอ้โหเดิน อย่างที่เห็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชม ยังไม่ผ่านยังไม่รอด ต้องใช้ Multi Frame Gen มาช่วยแล้วคุณเนอะจะไหวแค่ไหนนะ ไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆนะตามนี้ ไม่ไหวหรอก สุดจริงๆต้องอย่างนี้ ไม่รอด